นี่เป็นเอกสารตารางแสดงวงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรรและราคากลางในการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่ใช่งานก่อสร้างเพื่อทำโครงการจัดซื้อโคมไฟถนนพลังงานแสงอาทิตย์แบบประกอบในชุดเดียวกันขนาด 30 วัตต์เสาสูง 6 เมตรแบบเสากิ่งเดี่ยวพร้อมติดตั้งจำนวน 1,400 ชุดโดยมีกองช่างของอบจ.นครปฐมเป็นหน่วยงานเจ้าของโครงการภายใต้วงเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร 98 ล้านบาทและมีแหล่งที่มาราคากลางบัญชีนวัตกรรมไทยของสำนักงบประมาณซึ่งเผยแพร่ในเว็บไซต์ของอบจ.นครปฐมเมื่อตรวจดูข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าโครงการดังกล่าวนี้ถูกบรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2567 ฉบับเพิ่มเติมครั้งที่ 1 ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านบริการสาธารณะในราคาชุดละ 70,000 บาทแต่ไม่ได้เขียนกำกับถึงพื้นที่ติดตั้ง นอกจากโคมไฟและเสาไฟ 1,400 ชุดที่ปรากฏคอลัมน์หมายเลข 7 ยังพบว่าอบจ.นครปฐมได้เขียนแผนจัดซื้อโคมไฟและเสาไฟแบบเดียวกันไว้อีกจำนวน 1,394 ชุดวงเงินงบประมาณ 97,580,000 บาท เท่ากับว่าในแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2567 ฉบับเพิ่มเติมที่เขียนขึ้นมาใหม่จะต้องใช้งบประมาณกว่า 195 ล้านบาทเพื่อจัดซื้อโคมไฟและเสาไฟซึ่งขึ้นบัญชีนวัตกรรมแบบเดียวกัน นำมาซึ่งคำถามว่าการทุ่มงบประมาณเพื่อจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดนี้ได้ตรวจสอบความต้องการของประชาชนในพื้นที่หรือผ่านการประชาคมท้องถิ่นแล้วหรือไม่และการนำบรรจุเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่นที่เขียนฉบับเพิ่มเติมได้พิจารณาถึงความจำเป็นคุ้มค่าและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่หรือไม่โดยคอลัมน์หมายเลข 7 ได้พยายามติดต่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการทำโครงการแต่เบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อนายกอบจ.นครปฐมได้ระหว่างการตรวจสอบคอลัมน์หมายเลข 7 ยังพบว่าก่อนหน้านี้อบจ.นครปฐมได้เขียนแผนจัดซื้อโคมไฟและเสาไฟบัญชีนวัตกรรมที่มีสเปคแบบเดียวกันและราคาเท่ากันไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นปี 2567 อีกจำนวน 1,401 ชุดวงเงิน 98,070,000 บาทเช่นกันจากข้อมูลที่ปรากฏเวลานี้จึงสรุปได้ว่าแผนการดำเนินงานประจำปี 2567 ของอบจ.นครปฐมที่บรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นทั้งฉบับเดิมและฉบับเพิ่มเติมครั้งที่ 1 อบจ.นครปฐมจะใช้งบประมาณ 293,650,000 บาทเพื่อสร้างแสงสว่างให้กับประชาชนในพื้นที่คอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ